สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะเป็นเตา2หัวนะคะ ซึ่งหัวเตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกเหมือนหัว KB 3.5 นะคะ ดูนะคะ ตัวนี้จะให้ไฟแรงนะคะ เหมือนเตาพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เบื่อเตาไฟเบาๆนะคะ แล้วเจอปัญหาแบบหม้อดำบ่อยๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ฝาตัวนี้นะคะสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ สักเดือนหนึ่งหรือว่า สัก2 เดือนลูกค้าสามารถถอดอันนี้ไปล้างทำความสะอาดตากให้แห้งแล้วมาใส่อย่างนี้นะคะ อายุการใช้งานของเตาก็จะยาวนานขึ้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ขาวางหม้อหนามากค่ะ เป็นเหล็กหล่อหนามากแข็งแรงสามารถวางหม้อใหญ่กระทะใหญ่ได้เลยนะคะ โครงสร้างเตาก็แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราเป็นการแนะนำด้วยแล้วก็เป็นการ test สินค้าส่งลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นระบบ safety แบบนี้ของ Lucky Flame นะคะจะไม่ได้แค่เรื่องไฟแรงอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราเลือกเตาตัวนี้นะคะ เราจะได้เรื่องระบบ safety ด้วยก็คือสายรั่วสายขาดตัดแก๊สอัตโนมัตินะคะ เวลาใช้งานนะคะใช้ยังไงเนาะลูกค้าก็หมุนวาล์วใส่ถังให้แน่นนะคะ เปิดวาล์วนะคะ แล้วกด safety หนึ่งครั้ง แค่นี้นะคะดูนะคะ จะลองไฟนะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวติดเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยเราสามารถหรี่เร่งได้นะคะ อันนี้กรณีเบาๆนะคะ เราอยากทอดไข่เบาๆ เราสามารถหรี่เร่ง เบาได้แรงได้เดี๋ยวเรามาดูความแรงเร่งแรงสุดได้ที่เท่าไหร่นะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ไฟสวยมากเขียวสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไฟสวยไฟแรงนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่อยากหยุดอยู่ในครัวนานๆนะคะเตาบ้านทั่วไปเนี่ยไม่สามารถให้ไฟได้แบบนี้นะคะ เราหรี่เร่งเบาได้นะคะ อยากแรง โอเค ฝั่งนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ test ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะแป๊บเดียวติดระบบ spark ดีมากนะคะหรี่เร่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ อยากแรงก็เร่งไฟได้เลยนะคะ หรี่เบาก็ได้ แรงก็ได้นะคะอุ้ยไฟสวยมากนะคะ ใครอยากทำกับข้าวเสร็จเร็วๆนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ คุ้มในราคาไม่แพงด้วยนะคะ โอเคนะคะ จะเห็นว่านะคะเตาตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์คนที่ไม่อยากทำกับข้าวแบบไฟเบาๆนะคะแล้วเจอปัญหาเรื่องหม้อดำนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอหัวเตาเย็นนะคะ เราจัดส่งลูกค้านะคะ ที่กรุงเทพเนาะชื่อคุณณัฐนันท์นะคะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ